สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับตะกี้ในช่วงของมือทำรวย ตอนนี้ตะกี้อยู่ที่ตลาดน้ำวัดสะพานราชพฤกษ์ค่ะ จะบอกว่าตอนนี้ตะกี้ร้อนมากแล้วก็จะเป็นลม เพราะว่าตะกี้ไปเดินเที่ยวที่ตลาดน้ำมาเพลินไปหน่อยค่ะ จะเป็นลมค่ะ
ยาดมไหมคะ เป็นลมเหรอคะ
ขอบคุณค่ะ
ลองดมดูก่อนนะคะ
ชื่นใจอ่ะ
ชื่นใจ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
อะ
ตัวยาดมมันน่ารักจังเลยอ่ะคุณผู้ชม
ตุ๊กตายาดมค่ะ เป็นสมุนไพรไทย
อ๋อ อันนี้พี่เป็นเจ้าของตุ๊กตายาดมตัวนี้เหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วพี่ไปได้ไอเดียตรงนี้มายังไงอะคะทำไมถึงต้องมาเป็นตัวหน้าตาตุ๊กตาตัวนี้ล่ะคะ
อ๋อคือก็พอดีแม่จะวันเกิดอะค่ะก็เลยน้องเป็นแพทย์แผนไทย นะคะเขาก็เลยทำสมุนไพรให้แต่คราวนี้คือสมุนไพรใส่ขวดอะมันก็ขำๆทั่วๆไป
ดูธรรมดาไปใช่ไหม่
ใช พี่ก็เลยแบบว่าเอายังไงดีให้กิ๊บเก๋ไงก็เลยเอาทำคุณยายขึ้นมาก่อนเนี่ยค่ะลักษณะของคุณยาย
อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
พอทำเป็นคุณยายแล้วเนี่ยต่อไปก็เพื่อนๆของแม่ก็อยากได้ก็จะมีคุณตาเด็กๆอยากได้ก็เป็นตุ๊กตาสัตว์ต่างๆตามปีนักษัตรอะค่ะ
ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจทำให้เราทำตุ๊กตายาดมตัวนี้ออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วขั้นตอนในการทำยากไหมคะ
โอ้ยง่ายขำๆค่ะแบบสมุนไพรนี่คือเราปรุงไว้
ทำยังไงอะคะ ค่ะ
แล้วก็ทิ้งไว้สัก3 วันนะคะปิดอบไว้ในโถแก้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยในส่วนทำเนี่ยก็คือเป็นดินไทยหุ้มฝา
อ๋อ
ปั้นดินไทยแล้วหุ้มฝาค่ะ
อุ้มฝาขวดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปั้นค่อยๆปั้นออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่อยๆปั้นค่ะพอปั้นเสร็จก็วางไว้2-3 วันพอแห้งแล้วเราก็เคลือบ
ค่ะ
ดินไทยทีแรกมาจะเป็นสีขาวๆก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็เอาสีน้ำมันผสมแล้วก็ทำไปตามรูปแบบของสีสันที่เราต้องการ ค่ะ
แล้วเห็นได้ว่าหน้าตาเนี่ยของแต่ละลายเนี่ยแตกต่างกันไป
มีหลาย อาชีพนะคะ มีหลายอาชีพ
ตอนนี้นี่เรามีทั้งหมดกี่แบบคะ
ไม่ต่ำกว่า50ค่ะ
บางลวดลายของทางร้านก็จะทำตามเทศกาลต่างๆ เช่น คริสต์มาส สงกรานต์ ตรุษจีน หรือถ้าหากใครอยากจะสั่งทำเป็นพิเศษ ก็สามารถบอกกับพี่อ๋อยได้นะคะ
พี่อ๋อยคะแล้วตัวเนี้ยค่ะตุ๊กตายาดมตัวนี้มันมีส่วนผสมอะไรแล้วมันช่วยเรื่องของอะไรคะ
อ๋อ จะมีลูกกระวานการพลูโกดหัวบัวนะคะแล้วก็มีพริกไทยดำเมนทอนพิมเสนกระบูนส่วนใหญ่ก็เวียนหัวปวดศีรษะหรือว่าเด็กๆที่เป็นหวัดก็ดีนะคะหรือว่าพวกแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกโอ๊ยโดนทวงหนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
<laughs> หรืออย่างเมื่อกี้เห็นไหมหนูมาโดยที่ว่าโอ๊ยร้อนจะเป็นลมแล้วพอดมแล้วจะชื่นใจเพราะว่าสูตรของเราเนี่ยเราจะเน้นเมนทอนเนี่ยซึ่งมันจะทำให้เปิดเส้นเลือดได้ดีค่ะ
ค่ะ ใช่ เรียกได้ว่าสดชื่นนะคะแหมดมแล้วรู้สึกมีกำลังขึ้นมาทันทีเลย
ใช่ ค่ะ
นอกจากตุ๊กตายาดมจะมีบรรจุภัณฑ์ที่น่าสนใจแล้ว สมุนไพรด้านในก็ยังมีประโยชน์และน่าสนใจไม่แพ้กัน เมื่อใช้สูดดมก็จะช่วยบรรเทาอาการวิงเวียน หน้ามืดตาลาย เป็นหวัด คัดจมูกได้ดีทีเดียว
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจติดต่อพี่อ๋อยได้ยังไงคะ
ก็ปกติแล้วเนี่ยวันหยุดราชการนะคะเสาร์อาทิตย์หรือนักขัตฤกษ์เนี่ยเราจะอยู่ที่วัดสะพานราชพฤกษ์นะคะ
ค่ะ
อยู่ถนนราชพฤกษ์เนี่ยค่ะแล้วก็ในส่วนของ ใครอยากเรียนเราก็มีสอนด้วยนะคะ
มีสอนด้วย
ค่ะ
นะคะก็สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่อยากจะได้ไอเดียเจ๋งๆแบบนี้นะคะไปเป็นอาชีพเสริมอีกหนึ่งอาชีพเนี่ยก็สามารถติดต่อกับพี่อ๋อยได้เลย
ได้ค่ะ
นะคะในวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อ๋อยมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่วันนี้เนี่ยให้เราได้มาดูงานไอเดียดีๆเจ๋งๆแบบนี้ที่สำคัญค่ะ หอมด้วยคุณผู้ชมสดชื่นมาก
หอมมากค่ะ
<laughs> หอมมากนะคะ
แล้วสมุนไพรอยู่ได้ทนนะคะ6 เดือนค่ะ
โอ้อยู่ได้6 เดือนเลย
ค่ะ
เยี่ยมค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
และในวันนี้นะคะตะกี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชมติดตามช่วงของมือทำรวยได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะตอนนี้ตะกี้และพี่อ๋อยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ